กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ของบ่าวศิลาดโมสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวศิลาดอีกแล้วมื้อนี้เนาะทุกคนบ่าวศิลาดก็ได้มาหาน้องแก้วอีกเป็นเทื่อที่สองเนาะก็สิมาอัปเดตเรื่องราวของน้องเพิ่นนี่แหละหลังจากที่น้องเพิ่นนี่เนาะได้เปิดใจหรือว่าเปิดออกจาก หรือว่าเปิดคลิปเนาะออกจากช่อง YouTube เฮานี่แหละว่าเป็นจั่งใดแหน่เนาะเรื่องหัวใจเพิ่นนี่ก็พอที่จะมีคนเข้ามาคุยแล้วหรือบ่หรือว่าทางด้านการช่วยเหลือนี่ก็มีผู้ใหญ่ทางใดเข้ามาแล้วหรือยังเนาะ มื้อนี้บริษัทก็สิได้มาถาม และสิ่งสำคัญก็สิได้มาคือจั่งใดสมัคร LINE ให้น้องเพิ่นเนาะก็มี FC หลายๆคนอยากได้ทาง LINE น้องเพิ่นมื้อนี้ก็สิมีโอกาสนี่แหละสิมาสมัครให้เพิ่นก็เพื่อทำการได้ไปแจก FC หลายๆคนเนาะเพื่อแบบว่าจะได้ติดต่อกันได้ง่ายเนาะทุกคนเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวเราก็เข้าไปหาทางน้องแก้วเราเลยเนาะทุกคน โดยสบายดี
สบายดี
สบายดีน้องแก้ว มามื้อนี้คือว่าเปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะ ไปเฮ็ดหยังมาน้องหล้า
ทาสติก
ไปทาสติกมา แต่งหน้าแต่งตาแล้วบ่เดี๋ยวนี้
หากะทาสติก
เอ้ายังบ่ได้ปะแป้งปะหยังบ่
ยัง
<coughs> คือมื้อนี้ได้ไปทางใดมาแหน่น้องหล้า
หาดอกกระเจียว
ไปหาดอกกระเจียว
โดย
ได้หลายบ่ดอกกระเจียว
ได้หกถุง
ได้หกถุงหกถุงนี่เฮ็ดขายบ่
โดย
เป็นใดขายเบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
อ๋อขายดีเนาะผู้สาวขายของนี่ขายดีเด้อ <laughs> ผู้ใดเป็นคนซื้อช่วยผู้บ่าวบ่หรือว่าแนวใด
ลุงใหญ่
ลุงใหญ่อ๋อยูทูบเบอร์
โดย
เพิ่นซื้อตั้งแต่เช้าพู้นบ่
ซื้อหว่าง 10 โมงนี่แหล้ว
หว่าง10 โมงนี้
โดย
ไปหากับไผดอกกระเจียว
หากับลูกลุง
หากับลูกลุง
โดย
อ๋อ ไกลบ่บ่อนไปหาดอกกระเจียวนี่
ไกลเติบ
ไกลเติบ ถุงละ10,000ได้60,000เด้เนาะ
โดย
แม่นบ่ได้เงิน60,000แล้วไปเฮ็ดหยังบัดนี้
เอาให้แม่ใหญ่ 10,000
ให้แม่ใหญ่10 <laughs> อีก50ไปไสบัดนี้
จ่งไว้ซื้อเกลือแป้งนัวแหน่
จ่งไว้ซื้อเครื่องเข้าเรือนเข้าครัวเนาะ
โดย
บัดนี้เจ้าของนี่ก็สิกินหยังก็ได้อดแหล้วนี่เนาะ เป็นจั่งใดน้องหล้าเปิดคลิปไปแล้วนี่ก็ อันดับแรกก็คือ เรื่องหัวใจก่อนเนาะเป็นใดมีคนคุยแล้วบ่
ยัง
ยังบ่
โดย
บ่มีคนทักทายเข้ามาเลยบ่ เป็นใดเดะเนาะคือว่าเพิ่นยังบ่ว่างทักมาบ่เพราะว่าทางช่องบ่าวศิรัตนี่ก็แจกให้ก็หลายคนแล้วเนาะแจกทางเฟซก็มีอีกในกรณีหนึ่งเนาะที่บ่ค่อยมีหรือว่าบ่เห็นไผทักมาหาน้องก็เนื่องจากว่าส่วนหลายนี่มีแต่ผู้ที่อยากได้ LINE ของน้องนี่แหละ
โดย
มื้อนี้ก็ได้โหลด LINE มาแล้วเนาะสมัคร LINE ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สิได้แจกก็สิได้คุยกันง่ายตัวนี้ก็ได้แล้วบัดนี้เรื่องการทางด้านช่วยเหลือเด้น้องหล้ามีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออยู่บ่
โดย ยัง
ยังบ่
โดย
ที่บ่มีนี่ก็สิประมาณว่ายังติดต่อน้องบ่ทันได้เนาะ
โดย
น้องหล้าได้เข้าไปกวดเบิ่งแล้วบ่เฟซทางเฟซน่ะว่ามีผู้ใดส่งข้อความหาหรือยัง
มีแต่ที่ว่าชื่อครูอันนั้นน่ะ
ครูหยัง
ครูโคกประมาณนี้แหละ
มีแต่ครูโคก
โดย
ครูโคกนี่ที่ครูโคกทักเข้ามานี่โดนแล้วบ่น้องหล้าเห็นโดนแล้ว
เห็นส่งคำขอมาแต่ก็บ่รู้ว่าไผก็เลยบ่ทันรับ อ้ายว่าเอ้ยก็หาก็รับ
เอาง่ายๆก็คือถ้า YouTube นี่บ่แนะนำว่ารับเฟซอ้ายเพิ่นแหน่หรือว่ารับ add LINE เพิ่นแหน่นี่น้องก็สิบ่รับแม่นบ่
โดย
ก็คือน้องเนาะเอาง่ายๆคือน้องก็บ่รู้ว่าเพิ่นมาทางใดเนาะ
โดย
โดยๆแต่ว่าตอนนี้รับเพิ่นแล้วบ่
รับแล้ว
รับแล้วที่เพิ่นขอเฟซขอ LINE น้องนี่ก็ได้ยินเพิ่นเว้ามาว่าเพิ่นสิช่วยเหลือน้องหั้นนะแต่ก็บ่รู้ว่าสิช่วยเหลือทางด้านใดตัวนี้ก็ให้น้องนี่ลองคุยกับเพิ่นเบิ่งเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิมาถามน้องเองแหละว่าน้องนี่ขาดเหลือหยังแหน่ประมาณนี้แหละก็หามีแต่คนเดียวเนาะแล้วก็หาก็รับคัน
โดย โดย โดย
YouTube บ่บอกว่ารับอ้ายเพิ่นแหน่นี่คือสิบ่รับเนาะ <laughs> เป็นจั่งใดน้องหล้าคือเป็นหยังคือว่าบ่กล้ารับมีคนส่งข้อความมานี่
ย้านแบบน้องก็เคยเห็นหลายคนเลยแชตมาแบบคนโรคจอกโรคจิตแหน่นะ
อ๋อย้านเป็นโรคจิต
โดย
บ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวรอบหน้านี่ทางทีมงานสิแนะนำทาง FC เพิ่นหน่อยหนึ่งแนะนำแบบว่าถ้าว่าส่งข้อความมานี่ให้แนะนำว่ามาจากช่อง YouTube เด้อประมาณนี้เนาะ
โดย
แล้วก็ให้น้องหล้าแบบค่อยมั่นใจรับเพิ่นเนาะ
โดย
ทาง YouTube มันก็ลืมแนะนำให้เพิ่นเพราะว่าทางน้องเองนี่ก็ค่อนข้างแบบว่าเบิ่งคลิปหลายเบิ่งข่าวหลายเนาะก็คือเหตุการณ์ที่แบบว่าย้านคนมีหนวดย้านคนสักลายเพราะว่าเกิดจากการหยังคนมีหนวดนี่คือโจร
โดย
คนมีลายนี่ก็เคยเห็นแล้วว่าตีลูกตีเมียประมาณนี้เดี๋ยวรอบหน้าเนาะสิแนะนำเพิ่นให้ตื่ม
โดย
บัดนี้ก็ทางจั่งใดพ่อเพิ่นหั้นนะว่าไปรักษาเป็นจั่งใดน้องหล้า
เดี๋ยวนี้เพิ่นมาเฮ็ดหมอผีบ่ ผีหมอ
ผีหมอเนาะ
โดย
อยู่ไส
อยู่บ้านเพิ่นพู้นแหละ
อ๋อบ้านพ่อเองนี่บ่
พ่อน้า
บ้านพ่อน้า
โดย
อ๋อ บัดนี้ก็มีเนาะ FC ฝากมาถามน้องหละอีกก็คือ ทางเพิ่นนี่อายุ60ปี ก็คือมักฮักอยากดูแลน้องกับครอบครัว แต่เพิ่นก็บ่รู้ว่าทางน้องหล้านี่สิ รับเพิ่นได้หรือบ่หรือว่าสิคุยกับเพิ่นได้หรือบ่น้องหล้า
ก็ ฟังเบิ่งใจกันไปก่อนนี่แหละ
แต่ว่าในระหว่างนี้นี่คุยได้บ่
ได้
คุยได้เนาะ
โดย
ก็คือเพิ่นนี่ก็ คิดจั่งใดก็คือเพิ่นคิดเพิ่นก็รู้ตัวอยู่แล้วเพิ่นอายุหลายส่วน น้องแก้วนี่ก็อายุเพียง19ปี เพิ่นก็แบบอยากอายแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่าย้านน้องแก้วนี่บอกว่าจั่งใดบ่กล้าลมกับเพิ่น
โดย
ประมาณนี้หั้นนะ
โดย
ย้านว่าติเพิ่นอายุหลาย น้องหล้าติอยู่บ่คนอายุหลายนี่
บ่
บ่ติ
โดย
ก็มีแต่ว่าเนาะถ้าหากว่าเพิ่นอยากคุยนี่ก็ ลองทักทายเข้ามาเบิ่งก่อนเนาะ
โดย
คุยกันลองเบิ่งว่ามัน สิไปกันได้บ่หรือว่าสิอยู่นำกันได้หรือบ่เนาะ <coughs> กินข้าวกับน้ำเป็นหยังมื้อนี้
ຊີ້ນແຫ້ງ
ซี้นแห้ง
ໂດຍ
ซี้นแห้งหยังหมู งัว
ຈັກໄປຊື້
<laughs> บ่รู้เลยแม่นบ่ว่าซี้นแห้งหยัง
ໂດຍ
แซ่บบ่สิกินซี้นแห้งนี่กะ
ແຊບ
มักอยู่บ่ซี้นแห้งนี่ อาหารที่น้องแก้วมักที่สุดนี่เป็นอาหารเมนูหยังล่ะ
ມີແຕ່ແຫ້ງຫັ້ນແຫຼະ ຄັນພວກໝອກພວກໝູກິນບໍ່ໄດ້
มีแต่ซี้นแห้งอย่างเดียวที่มักนะ
ໂດຍ ຊີ້ນແຫ້ງກັບພວກໝາກໝອກໝາກໄມ້
อ๋อหมากไม้นี่เป็นหมากหยังที่มักที่สุด
ທຸລຽນ
ทุเรียน โถ่คืออยากทุเรียนบ่อัน จั่งใด บ่แพ้กลิ่นมันบ่น้องหล้า
ຫະ
กลิ่นมันคือว่าอยากจั่งใดกลิ่นมันแรงหั้นนะบ่แพ้แหน่บ่หรือว่าแนวใด
ບໍ່ ເຫັນເຂົາກິນ ເຂົາປັ້ນໃຫ້ກິນຄືວ່າແຊບ
เคยกินมาแล้ว
ໂດຍ
ก็คือหมู่ปันให้ชิม
ຕອນປ້າເຂົາມານີ້ນະ ແລ້ວເພິ່ນເອົາໃຫ້
ช่วงที่ว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาแจกเครื่องน่ะบ่เพิ่นเลยให้ชิม
ໂດຍ ໂດຍ
แซ่บแม่นบ่ <laughs> เป็นจั่งใดรสชาติของมันล่ะอธิบายให้ฟังเป็นจั่งใด
<laughs> ອະທິບາຍບໍ່ໄດ້
<laughs> อธิบายบ่ถูกเลยบ่
ມີແຕ່ວ່າ ແຊບ
รู้แต่ว่าแซ่บ
ໂດຍ
เป็นจั่งใดกลิ่นมันหอมบ่
ກິນບໍ່ຫອມ
กลิ่นบ่หอมแต่รสชาติมันแซ่บ มีแต่ทุเรียนนี่บ่หมากไม้ที่มักนี่
ທຸລຽນ ໝາກມ່ວງ ແລ້ວກະ ມີແຕ່ກິນແຕ່ໝາກມ່ວງດອກກັບຂ້າວແຕ່ລະມື້ ກັບຊີ້ນຫອກຊີ້ນແຫ້ງນີ້ແຫຼະ
<coughs> ก็คือเป็นเมนูเนาะที่มักเนาะน้องหล้าเนาะ
ໂດຍ
มื้อนี้ก็มาลิ้นนำหมู่คือเก่า
โดย มาขายดอกกระเจียว
ว่าสิ มาขายดอกเอามาขายอยู่พี้บ่
โดย
เรือนน้องหล้าจั่งใดขายบ่ได้บ่หรือว่าแนวใด
มันบ่ได้อยู่ใกล้ทาง
อ๋อก็คือมาขายหมู่เรือนหมู่นี่อยู่แคมทาง
โดย
มื้อนี้สิไปอีกบ่มื้อนี้
ไป
ไป
ค่ำจักหน่อยนี้ก็ไป มาหากินแลง
หึ สิไปอีกหามากินแลงอีกบัดนี้
โดย
โอ้คือสิดุแท้บัดนี้อากาศคือร้อนแท้ไปได้ย่างไปบ่ไปหากะ
จัก คันเขาพาไป
ไปคนเดียวนี่บ่กล้าไปบ่
มันไกล
มันไกล
โดย
เอาไปกับหมู่นี่ไปแนวใดย่างไปบ่หรือว่าขี่รถ
ขี่รถ รถเขา
อ๋อคันหมู่ไปนี่ว่าติดรถไปนำหมู่เนาะ
โดย
ไปหาอยู่ดงพู้นบ่หรือว่าเป็นป่าธรรมดานี่
ป่าธรรมดา
ป่าธรรมดาดอกกระเจียวนี่มันหาง่ายบ่น้องหล้า
ยาก มันแดด
ยากบ่
แล้วมันบ่ค่อยอยากออก
ถ้าเป็นหน้าฝนนี่มันออกหลายบ่
โดย
เป็นใดเห็ดก็บ่ออกบ่ช่วงนี้
มีแต่เห็ดบด
มีแต่เห็ดบด
โดย
เห็ดบดเห็ดขาวเนาะ
โดย
เห็ดบดเห็ดขาวนี่ก็บ่ได้หามาขายบ่
มันบ่ค่อยมีปานใด
มันบ่ค่อยมีคันมื้อแลงบ่ได้ไปสิกินหยังมื้อแลงนี่
เรือนป้าคือเก่า
<laughs> มากินเรือนป้าคือเก่า
โดย
เออรู้บ่ว่าป้าเพิ่นสิมีหยังกินมื้อแลงนี่
จัก เขาก็หา บางเทื่อเขาเก็บผักมันต้นแถวเรือนเขาแหละมานึ่งสู่กันกิน
นึ่งมันต้นเนาะนึ่งผักจ้ำแจ่วถือว่ารสชาตินี่ก็ใช้ได้เดะน้องหล้าเนาะ
โดย
เป็นอาหารแซ่บถ้ามีป่นใส่กันนี่ก็แฮ่งสิคักตัวนี้เนาะ
โดย
น้องหล้ากินอยู่บ่กบเขียดกะ
กิน
กินคือว่านะ
ก้านแต่กบแต่เขียดแหละกิน
เออ <laughs> แม่นๆอยู่น้องหล้านี่เคยกันกบกันเขียดอยู่เนาะ
โดย
เมื่อคืนนี้ฝนตกบ่คืนนี้
บ่
ทางบ้านคือว่าตกเนาะแสดงว่าตกบ่ทั่วฟ้าเด้อฝนนี่เนาะก็คือทางหัวใจน้องหล้าเนาะก็ยังบ่ทันมีคนคุยอยากมีไวๆอยู่บ่
ยังบ่รู้
ยังบ่รู้
โดย
ยังบ่รู้ใจเจ้าของซ้ำ
โดย
ว่าใจเจ้าของนี่อยากมีไวหรือมีช้าสิถามตรงๆคือน้องหล้านี่บ่เคยคุยกับหนุ่มทางใดเลยบ่
บ่
บ่เคยจักเทื่อ
โดย
ก็เลยบ่รู้เลยว่าความรู้สึกตัวเองนี่เป็นจั่งใดเนาะหรือว่าสิได้คุยกับไผหั้นนะ
โดย
โอเคโอเคเนาะก็มีแต่ ถ้าหากว่าผู้ใดอยากคุยก็มีแต่ทักทายเข้ามาเบิ่งเนาะ แต่ถ้าหากผู้ใดสิทักเข้ามาหาน้องแก้วนี่ก็ขอให้บอกว่า มาจากช่อง YouTube เนาะ แต่ถ้าบ่บอกนี่น้องแก้วคือสิบ่กล้ารับเบิ่งแน่ <laughs> คือน้องนี่ก็เป็นสาวขึ้นใหม่เนาะยังบ่เคยมีประสบการณ์คุยบ่าวจักเทื่อเนาะ
โดย โดย
โอเคน้องหลาก็มีแต่ส่ำนี้แหละอ้ายสิขอรบกวนก็ได้ก็สิมาตั้งเฟซตั้ง
โดย
LINE ให้ก็ตั้งให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เรื่องหัวใจก็ยังว่างคือเก่าเนาะ จั่งใดก็สู้ๆต่อน้องหลาเนาะก็บ่ฟ้าวให้ยอมแพ้
โดย
อาจจะมีคนเข้ามาดูแลหรือว่าอาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเรา ก็ฟังเบิ่งไปก่อนน้องหลาเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวไปก่อนได้อบัดนี้ได้ โดยสำบายดีน้องหลาเด้อ
สบายดี
ก็โอเคเนาะทุกคนเนาะซึ่งบ่าวศิลัดเองก็เข้าไปหาทางน้องแก้วเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ไปถามเรื่องหัวใจของเพิ่นแล้วก็ยังบ่ทันมีคนคุยเนาะหรือว่ายังบ่ทันมีคน ทักทายเข้ามาแต่ก็มีอยู่ผู้หนึ่งมื้อนี้ทุกคนเนาะน้องเพิ่นหาก็รับ เพราะว่าน้องเพิ่นเองนี่ก็บ่กล้าเนาะที่จะรับไป หรือว่ารับแชต โลๆเลๆเนาะเอาจั่งซี้ซะ ถ้าเป็นคนรุ่นใหญ่เนาะทุกคน อายุ50 40 50นี่ก็ถ้าทักทายเข้ามาหาน้องก็มีแต่บอกว่า มาจากช่อง YouTube เนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็สิได้กล้ารับ แล้วก็สิได้แชตสิได้คุยกันแต่ถ้าบ่บอกนี่น้องเพิ่นบ่กล้ารับเนาะคือน้องเพิ่นนี่ก็เป็นสาวขึ้นใหม่จึงบ่เคยผ่าน การลมบ่าวจักเทื่อเนาะทุกคนเนาะ ก็ขอโทษแล้วก็ขออภัยแทนน้องเพิ่นนำเนาะเพราะน้องเพิ่นนี่ก็บ่กล้าเนาะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวศิลัดก็ขอขอบใจ FC หลายๆคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แต่ต้นจนจบแล้วก็ บ่าวศิลัดเองก็อยากฝากพ่อพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวศิลัดในคลิปต่อๆไปเนาะทุกคนเนาะแต่สิ่งสำคัญก็ถ้าหากมีโฆษณาก็เบิ่งให้บ่าวศิลัดเด้อทุกคนเนาะเพราะบ่าวศิลัดนี่ก็ อาศัยรายได้จากเบิ่งคลิปและก็โฆษณานี่แหละทุกคนเลย โอเคทุกคนได้พบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะมื้อนี้บ่าวศิลัดก็สิได้ขอตัวกลับก่อนมื้อนี้ก็เพราะว่าเวลามันก็เริ่มค่ำค่อยลงแล้วเนาะทุกคนเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อโดยสบายดี